สวัสดีครับ สวัสดีครับผม แซมมี Fortuner มาแนะนำนะครับ ราคาเล้าใจนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ตัว Toyota Fortuner ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดแปด วี ตัวท็อปนะครับผม นี่คันนี้เลยนะครับ แซมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะ เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท เลขไมล์คันนี้ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ ปี สองพันสิบเจ็ด เป็นขับสองนะครับผม มาลองดูสำเนาเล่มกันก่อน เล่มครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับผม ลำดับที่หนึ่งเหมือนเดิมครับอาคเนแคปิตอลนะครับผมนะห้องคงห้องเครื่องสวยงามนะ นี่เลยนะ เครื่องยนต์กริปมากครับ นิ่งๆเลย นิ่งๆเลยนะครับผม นิ่งๆเลยนะ ตรวจสอบในส่วนของฝากระโปรงหน้ากันก่อนนะน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะ นี่นะครับ โลโก้ปั๊มโตโยต้าที่ฝากระโปรงหน้ายังสวยอยู่นะครับผม ปั๊มลมก็สวย เบรก เอ บี เอส ก็สวยนะ ดู แห้งๆนะ แห้งๆ เครื่องยนต์ไม่สนิท อ่ะ เครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ นิ่งๆเลยนะครับผม นิ่งๆเลยนะครับ อ่ะลองดูแก้มขวาหน่อย สวยงามนะ แก้มสวย ลองดูซอกกันนิดนึง อ่ะซอกก็สวยอยู่นะ ซอกก็สวยอยู่นะครับผม ซอกแก้มสวยสีบางๆเลยนะ ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผม ตัวนี้นะ สวยงาม ไฟตัดหมอกจะเป็นแบบฮาโลเจนนะครับผม คานเดิมๆสวยๆนะครับผม ตัว อาร์ ชัดเจนนะครับผม กลมๆคมๆนะ ปุกยึดต่างๆอยู่ครบๆนะครับผม สติกเกอร์ โตโยต้าครบๆนะครับผม สวยงาม ตัว L ชัดเจนนะครับผม คานเคินสวยอยู่นะ เนี่ยเม็ดอาร์คยังอยู่เลยนะครับผม เพจไม่มีแงะไม่มีแกะนะครับผม สติกเกอร์มอกชัดเจนนะครับ แก้มซ้ายก็สวยนะ นี่น็อตฝากระโปรงหน้าฝั่งซ้ายสวยงามนะ ลองดูซอกกันนิดนึงอ่าซอกแก้มฝั่งนี้ก็สวยนะครับผม สวยงาม สวยงามนะ อืม สวยงามเลยนะ คันนี้หน้าเดิมๆนะครับผม กทนี้ครับ สี่แปดห้าเจ็ด นะครับผม ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะ สติกเกอร์อยู่ครบๆนะ ซีลยาแนวจากโรงงานเนี่ยจิกไปยังนุ่มอยู่ มาฝาเดิมๆนะครับ ฝาเดิมๆเลย มาฮึบ อ่า ลองดูลองดูนะครับ ปีสิบเจ็ดนะครับ สองจุดแปด ตัวท็อป ขับเคลื่อนสองล้อ ยางเป็นยางขอบเท่าไหร่เอ่ยขอบสิบแปดนิ้วนะครับยางขอบสิบแปดนิ้ว ยางปีสองพันสิบแปดนะครับสัปดาห์ที่สามสิบห้าเป็นยางติดรถนะครับผมยางเดิมๆนะ กระจกมองข้างนี่มีไฟเลี้ยวนะครับ ประตูเปิดเป็นแบบ smart keyless นะตัวนี้ ภายในเป็นเบาะหนังสี ช็อกโกแลต นะครับแผงข้างก็เป็นสีช็อกโกแลตเช่นกันนะครับผมมี ลำโพง tweeter ให้คู่หน้านะครับผม ถุงลมนิรภัยมีหกลูกนะหกตำแหน่งนะมีคู่หน้า สอง แล้วก็มี ข้างเบาะสองนะครับแล้วก็จะมีตรงม่าน นี่นะ ม่านอยู่ตรงนี้นะอีกสองนะ เป็นหกลูก คอนโซลก็ มีการหุ้มหนังด้วยแล้วก็เดินด้าย สีออกสีน้ำตาลนะครับผมมีโลโก้โตโยต้าอยู่นะครับผม เบาะ นี่ นะเกะเกะใช้งานได้ปกตินะครับผม เกียร์อัตโนมัตินะครับผมอยากแรงก็ อยากประหยัดก็ Eco อยากแรงก็ Power Mode นะครับผม กุญแจมีให้หนึ่งดอกนะกุญแจหนึ่งดอกนะครับผม แอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับผมแอร์อัตโนมัตินะครับหน้าจอเป็นระบบสัมผัสนะครับมาพร้อมกับกล้องมองหลัง นะครับนี่ ผ้าหลังคาถือว่ายังสะอาดอยู่นะยังถือว่ายังสะอาดอยู่ไฟติดพร้อมใช้งานนะครับผม ซอกเสาวีสวยงามนะน็อตสวยอ่าน็อตสวยนะน็อตสวย นะครับ ดูสะอาดอยู่เลยนะดูภายนงภายในนะครับสะอาดกิ๊บๆเลยนะครับผม นี่นะสวยงาม นะครับผมนี่ มีแอร์สำหรับผู้โดยสารโดยสารตอนหลังด้วยนะครับปรับเราสามารถที่จะปรับอุณหภูมิแอร์ได้ด้วยนะครับ เราก็จะมีช่องส่วนของ ช่องชาร์จโทรศัพท์นะครับด้านนี้นะ สวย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 ๆนะ แชสซีหน่อยโอ้โห ดำปื้ดเลยนะครับสวยงามสวยงามแชสซีสวยงามนะ นะลองดูด้านท้ายหน่อย สวยอยู่เลยไม่เป็นสนิมนะครับไม่เป็นสนิมนะ ด้านท้ายมีไฟตัดหมอก หลังให้ด้วยนะนี่อันนี้คือไฟตัดหมอกหลังนะครับไม่ใช่ทับทิมนะตรงนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นทับทิมเนี่ยนี่คือไฟตัดหมอกหลังนะครับนี่เครื่องยนต์ สองจุดแปด นะ ด้านนี้เลยนะครับผมนี่นะ ประตูฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้านะครับผมอ่า นี่นะเป็นแบบไฟฟ้าเลย นะครับผม นี่ ดูน็อตฝาท้ายกันสวยอยู่นะน็อตสวยนะครับดูเม็ดอาร์คชัดเจนเลยนะชัดเจน ดูรอย นี่คือเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับท้ายเดิมๆ นะครับสวยๆเลยนี่ น็อตกันชนยังไม่เคยไขเลยนะนี่สวยงามนะ กันชนท้ายมีรอยเล็กน้อยนะครับผมเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับผม สวยงามนะ สวยๆเลย นี่นะ นี่นะเม็ดอาร์คอยู่ครบๆนะครับครบ ท้ายเดิมๆหน้าเดิมๆนะ ดู นี่นะภายในสวยงามนี่ไฟก็ติดพร้อมใช้งาน นะครับผมสวยเลย มีช่องชาร์จอีกเพิ่มเติมเล็กน้อยทางด้านนี้นะฝั่งซ้ายนะครับผมเบาะก็สามารถพับราบไปได้เลยนะครับสำหรับผู้โดยสารตอน ที่แถวสามกับแถวสองพับราบไปได้เลยนะเวลาเราปิดก็กดนี่อ่ะดู นี่นะครับผม สวยอยู่สวยอยู่คันนี้นะ ดู เลขตัวถังชัดเจนมากนะชัดเจนเลยจริงๆนะครับผม ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำนะครับเป็น Fortuner คันนี้นะปีสิบเจ็ดนะครับผมเลขไมล์มาดูกัน อ่ะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันสิบหก กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เบาะไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับนะ นี่น็อต ก็สวยฝั่งนี้ก็สวยนะสวยๆเลยนะครับเบาะไฟฟ้ากระจกอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับผมอันนี้ทั้งสี่บานเลย พุชสตาร์ทนะครับ มา ลองดูนี่นะ สวยงามนะครับ พวงมาลัยก็มีตัวนี้ด้วยอ่า paddle shift นะ นี่ paddle shift นะครับผม cruise control ก็มีนะ เป็น multifunction ทั้งหมดเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ มา ลองเข้าเกียร์ อาร์ ดูกล้องนิดนึงนี่นะครับมีกล้องมองหลังเรียบร้อยนะครับผม สวยๆนะครับ นี่นะ ภายในถือว่ายังสะอาดเอี่ยมๆอยู่เลยนะครับผม มา อึ๊บ รถจอดอยู่สาขาเทพารักษ์นะครับผมใครสนใจก็โทรหาแซมได้เลยนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สองนะครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีครับ